สวัสดีครับนักแสวงโชคทั้งหลายครับผมณัฐการแก้วเพิ่มนะครับเปิดช่องใหม่วันนี้นะครับเพื่อจะนำโชคลาภมาให้ท่านผู้ฟังนะครับ ตัวเลขก็ผมคัดกรองมาให้แล้วนะครับจากเลขเด่นๆทางโหราศาสตร์นะครับ เช่นเลข1เป็นเกษตรนะครับเลข6เป็นเกษตรเลข7ก็เป็นเกษตรนะครับทางโหราศาสตร์ก็เป็นเลขที่เด่น นะครับเลข4ดาวพุธเป็นทั้ง เกษตรและมหาอุดนะครับส่วนเลข3ก็เป็นดาวมหาจักรนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ผมคัดแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นนะครับแล้วเลขก็ไปตรงกับอาจารย์ดังๆหลายท่านนะครับ เลขเด่นๆก็มีกันเยอะนะครับบางคนก็ให้1กับ6 5กับ6นะครับ หรือ3กับ4นะครับ บางทีก็มาตรงกันนะครับ แล้วก็ ผมเปิดช่องใหม่ก็จริงแต่สถิติที่ผมเคยทำมาผมเคยทำ YouTube ช่องนัทเอสโตนะครับในปีมาหลายปีแล้วครับในปี 62 เป็นปีที่ผมทำตัวเลขได้ดีมากนะครับมีเลขเข้า3ตัวเนี่ย5งวดนะครับ เข้า2ตัวถึง7งวดนะครับในปีนั้นฮือฮามากนะครับ ผมจัดในช่องนัทเอสโตนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์ด้วยนะครับช่องดูดวง แล้วก็ให้เลขโชคลาภด้วยนะครับ ขอให้นำไปซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้าไม่เชื่อมั่นในตัวผมก็ขอให้เข้าไปดู YouTube ช่องนัทเอสโตนะครับ หรือเข้าไปดูคลิปเมื่อวานนี้ก็ได้นะครับผมแนะนำตัวแล้วก็นำ สถิติตัวเลขที่ผมเคยถูกมานะครับเอามาโชว์นะ ปีนี้ ให้เข้าไปแล้วนะครับ3ตัวตรง1งวดนะครับ งวด603นะครับกลางกุมภานะครับเข้าโต๊ดไป1งวดนะครับเข้า2ตัว ไปประมาณ4งวดนะครับตั้งแต่มกราเป็นต้นมานะครับ นะตัวเลขก็เยอะหน่อยนะครับเลือกเอานะครับ ขอให้ไปซื้อสนับสนุนรัฐบาลนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาฟัง นะครับแล้วก็ถ้าชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังครับสวัสดีครับ